สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้าบัวคนเดิมนะคะ วันนี้ว่างงานนะคะ ก็เลยได้มาถ่ายมุมสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ นี่ก็คือ เอ่อบริเวณวัดป่าเขาภูหลวงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นวิวสวยงามนะคะ เป็นพื้นที่นะคะ เป็นสวยงามมากๆเลยค่ะ ที่มองเห็นนะคือวัดป่าเขาภูหลวงนะคะ ป้าได้มาทำบุญนะคะ พาลูกชายมาทำบุญวันนี้นะคะ มาทำบุญนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสแวะถ่าย ก่อนเข้าวัดนะคะ ทำบุญออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เลยมาถ่ายด้านนอกของวัดนะคะ เป็นวัดพระอาจารย์ใหม่นะคะ มีนกบินด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อากาศก็ดีนะคะ ช่วงนี้ วิวสวยมากๆเลยค่ะ จะมองเห็นภูเขานะคะ มีนกบินเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มี ไร่อ้อยไร่มันนะคะ อยู่ด้านทางเข้านะคะ ที่นี่เป็นเอ่ออำเภอวังน้ำเขียวนะคะ เขตอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ นี่นะคะ เป็นภูเขานะคะ มองเห็นไกลๆเป็นภูเขานะคะ เขาภูหลวงนะคะ ที่มองเห็นนี่นะคะ เป็นเขาภูหลวงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ช่วงนี้พอดี แดดร่มลมตกพอดีเลยนะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้กันเนาะใกล้ๆรถนะคะ ขี่ม้านะหนู นี่ สวยมากเลยนะคะ เป็นงานสวย เป็นภูเขา วันนี้ก็ได้พามาเที่ยวชมนะคะวัดเขาภูหลวงนะคะ เป็นวิวสวยมากเลยค่ะ อากาศก็ดีนะคะ มีนก กระยางขาวนะคะ นกเจ่าขาวนะคะ บินเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็อยู่อีกมุมนึงนะคะ เป็นมุมนึงนะคะเนาะ เป็นป่า เป็นป่าเป็นเขานะคะ เป็นบรรยากาศโดยรอบสวยงามมากเลยค่ะ มีทางเข้าอย่างดีนะคะ ถ้าใครอยากร่วมมาทำบุญก็มาได้ที่นี่นะคะ อยากมาเที่ยวมาชมถ่ายวิวสวยๆเนาะ วิวสวยมากเลย เป็นภูเขา เป็นเขานะคะ เป็นภูเขามากเลยนะคะ มีรถผ่านจรจรไปมานะคะเนาะ แมคโครก็กำลังทำงานนะคะ อยู่ข้างบน ตอนนี้ อากาศเย็นแล้วนะคะ ไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นพอดีเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ ทางเข้าวัดนะคะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศสวยนะคะวิวก็สวย สวยงามมากเลยค่ะ จะมีรถผ่านไปมาโดยตลอดนะคะ นี่ก็เป็นทางออกไปนะคะ ทางออกนะคะ ด้านนี้เป็นทางออกนะคะ ทางออกจากวัดนะคะ ส่วนมาทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดเนาะ มองเห็นไกลๆนะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มีทางเข้าวัดนะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะนะคะ วันนี้ว่างนะคะ ก็เลยได้มาถ่ายคลิปสวยๆมุมสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ป้าบัวก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ ขับรถมาไกลเหมือนกันนะคะ ประมาณ เกือบสิบกิโลนะคะ ขับรถมาไกลมากเลยค่ะ ที่นี่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ ที่มองเห็นอยู่นี่คือเขาภูหลวงนะคะ ที่มองเห็นเอ่อนี่ก็เป็นวัดเขาภูหลวงนะคะ ฝากกราบขอบคุณ ทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งนอกและในต่างประเทศด้วยนะคะ มาร่วมสาธุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ป้าบัวตั้งใจเดินทางมาทำบุญแล้วนะคะ ร่วมถวาย ทำบุญด้วยนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสแวะถ่ายวิวสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ฝากขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย